ครับกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้กับผมในนามแอดมินช่อง YouTube ช่อง Uc พระโคซิ่ง101กะ เดินทาง มาส่งงัวให้ FC ทางหนองบัวแดงชัยภูมิของเราอยู่ครับ ก็มาฮอดบ้านเพื่อนเราครับพี่น้องครับก็ กำลัง เดินทางไปลงคอกอยู่ครับบรรยากาศภูเขารอบล้อมทั้งหมด ฝนตกมาสุดทางพี่น้อง มาแห้งบ่ได้ครับ FC กำลัง สิไปถ่ายอยู่ ชมมาครับชมมาครับ สดๆบดมีครับ นี่ครับ ส่งหอดบ้านหอดซองครับพี่น้องครับ ถึงขอกถึงรักโดยปลอดภัยก็ต้อง นำเงินจ่ายกันครับ ซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพงครับ ชุด3 โต ได้กัน10,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ ได้กันแบบ ขายแบบแบ่งปันนะครับพี่น้องครับ ขายบ่เปรียบผู้บริโภคบางคนก็เป็นภูเขาครับเพราะว่าเมืองนี้ก็เป็นภูเขารอบๆนะครับ มาหอดแล้วครับเดี๋ยวผมหยุดถอย เอางัวลงนะครับขออนุญาต นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจบไว้สำนี้นะครับกราบสวัสดีครับ